สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ ครูดาขออธิบายนิดหนึ่งว่า ทำไมถึงดีใจจัง ที่กฎหมาย Genius Act ผ่านแล้วนะคะ แล้วก็กฎหมายคริปโตตัวอื่นๆกำลังจะผ่านขั้นตอนสุดท้ายเช่นกัน นะคะ เหตุผลก็เพราะว่า เหรียญ Pi Network เนี่ยนะคะ ก่อตั้งที่อเมริกา เนาะ เมื่ออเมริการ่างกฎหมายผ่านคริปโตผ่านแบบนี้นะคะ ผ่านการโหวตเรียบร้อยแบบนี้เนาะ นั่นหมายความว่าอเมริกาจะเป็นประเทศ ที่จะเป็นผู้นำ สกุลเงิน ดิจิตอลใหม่ของโลกใน อีกไม่นานนี้ แน่นอน และมันก็จะมีผลกับ ทั่วโลกแน่นอน นะคะ ซึ่งเหรียญพายเนี่ยนะคะ ก็เป็นหนึ่งในเหรียญ Stable Coin ที่ก่อตั้งที่อเมริกา แต่ขุดทั่วโลก อย่างประเทศจีน หรือเอาเป็นว่าทั่วโลกอะค่ะ เนาะ แล้วมันจะหลอมรวมให้โลกนี้เป็นหนึ่งเดียวกันได้ นะคะ เป็นมีสกุลเงิน เดียวกันเนาะ และทำไมครูดาถึงปลาบปลื้ม กับสิ่งนี้ กับทุกๆท่านที่ขุดเหรียญพาย ก็เพราะว่า เมื่อมนุษย์มีกินมีใช้แล้ว นะคะ ก็จะมีเวลามา ทำหยุดทำนิ่งได้มากขึ้น อยู่ในศีล มากขึ้น นะคะ ความรู้สึกของครูดาที่ปรารถนาจะทำ
ยินครับผม
ก็คือ เห็นคนทั่วโลกเข้าถึงแสงสว่าง เมื่อคนมีจิตใจที่สว่างไสว มีเหรอคะที่จะทำผิดศีล
มันเป็นอย่างนี้ค่ะ เพราะว่าเราสว่างขึ้นน่ะ บางทีแสงมันสว่างจนเฮ้ยแสงมันมาจากไหน อารมณ์เนี้ยค่ะ ไอ้นั่นคือจิตที่นิ่ง เรามันจะเกิดขึ้นเอง แล้วคิดดูสิคะว่าเรามาเกิดในโลกใบนี้น่ะ กว่ามันจะสว่างได้ทำเท่าไหร่ มันไม่มีวิธีอื่นเลยนอกจาก สิ่งที่เราทำอยู่
ก็คือทำหยุดทำนิ่ง
เพราะเมื่อไหร่ที่เราเอาใจของเรากลับมาไว้ที่ที่ความหยุดนิ่งในศูนย์กลางกายอะค่ะ นั่นแหละ มันถึงจะค้นพบสิ่งนี้ครูดาปลาบปลื้มเคยเคยมีแบบนี้ไหมคะ เคยเป็นแบบนี้ไหม
อ่าวันนี้รู้สึกว่ามันเห็นชัดขึ้นนะครับความความสว่างนี่คือชัดจนตัวเองต้องได้ตกใจ <laughs> ว่าทำไมมันสว่างขนาดนี้
อืม ไม่ไม่ต้องตกใจเนาะสาธุเราไม่ตายหรอกได้ยินครูดาวพูดไหมครูดาวเป็นคนที่พูดตรงเนาะ คือพูดให้ปลุกใจให้เข้าใจอะเราไม่ตายหรอกมันไม่เกิดอะไรขึ้นหรอกเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะร่างกายเราอะมีกายหยาบ พอเรามีกายหยาบอะ พอเราพอใจเรามาหยุดอะ แล้วจิตเราอะสว่าง นะคะ
ค่ะ นี่คือเป้าหมายที่ครูดาปรารถนาจะทำ แต่เราจะทำสิ่งนี้ไม่ได้ถ้ามนุษย์โลก ยังต้องทำมาหากิน ยังมีความกังวล กับการ ใช้ชีวิต นะคะ ทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นเบื้องบนถึงได้มอบ เงินให้กับมนุษย์โลกก่อน มอบความเป็นอยู่ที่ดีให้กับมนุษย์โลกก่อน แต่เราจะมาถึงจุดนี้ได้จะใช้เหรียญได้ ทำไมเหรียญพายยังไม่ออกมาเชื่อมกับธนาคารหรืออะไรสักทีหนึ่ง ก็เพราะนี่แหละค่ะเรารอกฎหมายคริปโตก่อน นะคะก็หวังว่าทุกๆท่านเข้าใจแล้วเนาะ สวัสดีค่ะ